โอเค คุณยาย ผมเชื่อมั่นในคุณยายนะครับ แล้วจังหวะนี้ฮะ ต่อยอะไรครับ 4 4 ครั้งนะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 ครั้งครับ ยัง execute ไม่ได้ฮะ 14 ครั้ง 15 16 17 18 อุ้ย <laughs> จำไว้ก่อน ไม่ได้ เรียกศูนย์ ตอนนี้อะไหล่ของยายไม่ดีแล้ว ต้องกลับเข้าอู่ด่วนเลย ไม่ได้ รุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะ รุ่นนี้หา 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 โอเค 32 ครั้งครับ ลงไปที่ 2 นะ 33 34 35 36 37 38 39 40 41 เอ้ย 42 เอ้ย 43 เอ้ย 44 45 46 เอ้ย 47 ยังอีก ยังไม่ตายอีก 47 ครั้ง 48 49 50 51 52 53 โอ้ 53 54 55 56 57 58 59 60อ๋อ60 แล้ว ยังไม่ยอมตายอีกนะครับ 61 62 63 64 65 66 67 68 69 20 21 เอ้ย 72 73 74 74 ครั้งแล้ว 74 แล้วคุณ 75 76 เสียงกูหลงเลย 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 ยังอีก โอ้โห จะ100แล้วนะ 88 แล้วคุณ 88 แล้ว 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 โอ้โห มือน้องกูบวมเป็นตีนแล้วเนี่ย